ใครที่มองว่า Ford Ranger Raptor เครื่องเบนซินดุดันมาก คราวนี้ก็จะมีเวอร์ชันที่เกรงใจขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นขุมพลังดีเซล มาดูกันว่ามันต่างกับเครื่องเบนซินตรงไหน เริ่มกันที่ชุดเครื่องเสียงกันก่อนเลย จากเดิมที่มีลำโพง Bang & Olufsen 10 ตำแหน่ง คราวนี้ก็จะโดนลดเกรดเป็นลำโพงธรรมดา และมีแค่ 6 ตัวเท่านั้น ส่วนโหมดการขับขี่นั้นจากเดิมที่มีให้เลือกถึง 7 โหมด แต่ก็จะมีการนำโหมดบางอย่างออกไป ซึ่งแต่ละโหมดที่ออกไปนั้นบอกเลยว่า ถ้าไม่เก๋าจริงอยู่ไม่ได้ แถมไม่มี My Mode ที่สามารถปรับได้ตามใจชอบ ซึ่งจะปรับได้ตั้งแต่ช่วงล่างพวงมาลัยอะไรต่างๆ นั้นเพียบเลย รวมถึงพวงมาลัยโหมดสปอร์ตที่จะถูกเอาออกพร้อมกับโหมดในกลุ่มนี้ด้วย นอกจากนี้เสียงถ้อยเสียงก็ไม่สามารถปรับได้อีกเช่นกัน ก็คือว่าก็ใช้เสียงเดียวกันเลยนะครับ เข้าใจนะครับว่าเครื่องยนต์ดีเซลกับเบนซินนั้นการปรับจูนนั้นอาจจะมีความยากแตกต่างกัน ส่วนช่วงล่างก็จะเป็นแบบ Fox เช่นเคย แต่ก็จะมีการลดเกรดลงมานั่นก็คือ ไม่มีแบบ Life Value ที่จะใช้น้ำมันในการหล่อลื่นช่วงล่างให้ดีขึ้น แต่ยังคงมี internal bypass ที่สำหรับการขับขี่บนทางเรียบอีกด้วย แต่ยังมี internal bypass ที่ช่วยให้การขับขี่นั้นราบเรียบยิ่งขึ้น สำหรับช่วงล่างก็จะมี diff lock มาให้ แต่ว่าให้แค่ล้อหลังเท่านั้น ส่วนล้อหน้านั้นก็bye bye ครับ ไม่มีมาให้ตามระเบียบ ส่วนขุมพลังใหม่นะครับ จากเดิมนั้นที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ 3.0 ลิตร V6 กำลังอยู่ที่ 397 แรงม้า แรงบิด 583 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะขับเคลื่อน4ล้อที่มีชื่อเสียงเรื่องพละกำลังและอัตราสิ้นเปลืองที่สุดประทับใจ คราวนี้ก็จะมาเป็นแบบดีเซลเทอร์โบคู่แรงม้าอยู่ที่ 210 ตัว แรงบิด 500 นิวตันเมตร ส่วนเกียร์กับระบบขับเคลื่อนเหมือนเดิม นั่นก็คือเครื่องยนต์เรนเจอร์ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี สำหรับราคานะครับก็จะลดลงร่วมหลักแสนเหลือแค่1,700,000 กว่าๆแต่บอกกันนะครับว่าออปชันที่ตัดเยอะขนาดนี้ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ลดเกรดจนสามารถทำราคานี้ได้ก็เลือกกันว่าอยากดุดันแบบไหนแบบดีเซล หรือว่าแบบเบนซินที่ดุดันสุดกว่า แน่นอนนะครับว่าใครสนใจก็ไปดูที่งานมอเตอร์โชว์ก็ได้ หรือจะเป็นโชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศนะครับ